อนุสรณ์สถานแห่งชาติ สถานที่รำลึกถึงคุณความดี และการเสียสละของวีรชน เพื่อไม่ให้วีรกรรมอันทรงเกียรติและน่ายกย่องนี้เลือนหายไปตามกาลเวลาค่ะ ในวันนี้นะคะนินยายืนอยู่ที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติค่ะ สถานที่ที่เป็นอนุสรณ์แก่ผู้เสียสละชีพเพื่อชาติ รวมถึงค่ะเป็นสถานที่ที่จัดแสดงในเรื่องของประวัติวีรกรรม และเหตุการณ์รบที่สำคัญของประเทศไทยนั่นเอง เดี๋ยวนินยาจะพาทุกท่านนะคะไปรับชมกันว่าด้านในนี้มีอะไรกันบ้างถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันค่ะ จุดแรกนะคะหลังจากที่เดินทางมาถึงที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติแล้วค่ะ คือด้านหลังของนินยานี่เอง คือพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อมาถึงสิ่งแรกที่ควรทำคือสักการะพระองค์ท่านค่ะ เมื่อสักการะเสร็จสิ้นเดี๋ยวห้องต่อไปที่จะพาไปรับชมนะคะ บอกเลยว่างดงามมากนะคะ เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ ณภายในอาคารภาพปริทัศน์นี้นะคะ เป็นภาพวาดค่ะที่บันทึกเรื่องราวตั้งแต่ในสมัยสุโขทัยจวบจนในสมัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหรือว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์ชาติไทยนั้น มีมาอย่างยาวนานณบริเวณนี้เป็นแค่ภาพวาด เดี๋ยวในจุดต่อไปที่นินยาจะพาทุกท่านไปรับชมนะคะ จะเป็นเรื่องราวที่บอกเลยว่าน่าติดตามมากๆจริงๆถ้าพร้อมแล้วไปพร้อมกันค่ะ สำหรับอนุสรณ์สถานแห่งชาตินะคะ จะมีในส่วนของพิพิธภัณฑ์ ซึ่งพิพิธภัณฑ์จะมีทั้งหมด 4 ชั้นค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะที่ให้เราภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทยของเรานั่นเองค่ะ ถ้าไทยไร้เอกราช เราจะร้องเพลงชาติให้ใครฟัง ถ้าพร้อมแล้วไปดูด้านในกันค่ะ ในส่วนของห้องแรกนะคะ เมื่อเดินทางมาถึงค่ะ จะเป็นส่วนของยุคสมัยสุโขทัยนั่นเอง รุ่งอรุณเหนือแผ่นดินไทยนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องที่บอกเรื่องราวเกี่ยวกับในสมัยสุโขทัยเลย อย่างบริเวณด้านหลังนินยาจะเป็นในส่วนของศึกขุนสามชนยุทธหัตถีแรกแห่งแผ่นดินไทย รวมถึงทางด้านซ้ายมือนี้เองก็จะเป็นในส่วนของการบอกเล่าเรื่องราว ความเป็นอยู่ของคนในยุคสมัยนั้นนะคะ ใครใคร่ค้าค้านะคะ รวมถึงในน้ำมีปลาในนามีข้าวอีกด้วยค่ะ แต่จะมีสักกี่ชนชาติที่เหลือรอดจนสถาปนาบ้านเมืองเป็นราชอาณาจักรได้เหมือนไทยเรานั่นเองค่ะ จุดไฮไลท์นะคะของห้องอักขระไทยนี่เองค่ะ คือนี่เลยตัวเราในอดีตนะคะ อยากรู้ไหมว่าตัวเราในอดีตในสมัยสุโขทัยเราเป็นใครนะคะ เพียงแค่นี่ค่ะโหลดแอปของ Thai National Memorial นะคะ ซึ่งนิยาโหลดมาแล้วนะคะ เราจะมีตัวสแกน QR code นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในอดีตนิยาเป็นใครนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสแกนก่อน ตัวเรานั้นอดีตชาติเป็นนักปั้นเครื่องสังกะโลกฝีมือดี แต่เจ้าชู้ชอบหวานเสน่ห์รวยเลิศเชิดสวยนะคะ จึงมีหนุ่มมารุมจีบ ทั้งพระนคร ว้าว นี่คือตัวนิยาในอดีตนะคะ เอาละค่ะ นี่คือจุดไฮไลท์ ถ้าใครแวะมาอย่าลืมแวะมาเล่นกันนะจ๊ะ ห้องต่อมานะคะ ชื่อว่าห้องยืนหยัดทวงคืนเอกราชค่ะ ถ้าไม่มีพระองค์ท่านเราคงสิ้นแผ่นดินนะคะ ห้องนี้เป็นเรื่องราวของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทางด้านซ้ายมือนี้นะคะ ที่เดี๋ยวจะพาทุกคนมารับชม จะเป็นจุดนะคะที่จำลองค่ะ เป็นกำแพงเมือง และจำลองว่าณบริเวณนะคะ ขณะนี้เรากำลังเตรียมตัวทำการรบอย่างไรบ้าง และบอกเลยว่าจุดไฮไลท์คือที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะถ้ามีน้องๆหนูๆเยอะๆจะเป็นการเตรียมกำลังค่ะ และเดี๋ยวเราจะบุกกำแพงเมืองไปพร้อมๆกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปร่วมรบด้วยกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางกันมาจนถึงในสมัยของกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ อีกหนึ่งเกมนะคะที่บอกเลยว่าน้องๆหนูๆที่มาที่นี่ชอบมากๆ คือเกม9ทับนะคะ ซึ่งสำหรับเกมนี้นะคะจะเป็นเกมวางแผนนั่นเอง การวางแผนในครั้งนี้จะแตกต่างก็คือเราสามารถ reset ใหม่ได้หากพ่ายแพ้ แต่ในความเป็นจริงแล้วคำว่าพ่ายแพ้ไม่มีมีแต่เพียงความตายเท่านั้นนะคะ ห้องนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะด้วย key message ที่ว่าไม่ว่าจะสวมหมวกใบไหนก็ปกป้องชาติได้นะคะซึ่งหมวกใบสำคัญเลยที่นินยาอยากจะขอแนะนำคือด้านหลังนินยาค่ะคือหมวกของเรือหลวงธนบุรีเรือหลวงธนบุรีนะคะมีบทบาทสำคัญค่ะในการทำศึกในช่วงของร212ซึ่งคือกรณีพิพาทไทยฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของกองทัพเรือไทยนะคะที่อยู่ที่อนุสรณ์สถานแห่งชาตินี้ค่ะคือครุฑนั่นเองนะคะครุฑนี้นะคะเป็นครุฑที่ประจำเรือหลวงสุโขทัยลำที่1โดยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเจิมเรือหลวงสุโขทัยนะคะเมื่อวันที่5มิถุนายนพุทธศักราช 2474 ค่ะ และนี่นะคะคือภาพบรรยากาศทั้งหมดในส่วนของพิพิธภัณฑ์ณอนุสรณ์สถานแห่งชาตินั่นเองค่ะซึ่งเป็นเรื่องราวตั้งแต่ในสมัยสุโขทัยจวบจนปัจจุบันเป็นวีรกรรมของวีรชนที่กอบกู้เอกราชให้กับประเทศไทยค่ะ อีกหนึ่งวัตถุประสงค์ค่ะในการจัดสร้างอนุสรณ์สถานแห่งชาตินะคะคือเป็นอนุสรณ์เพื่อรำลึกถึงผู้เสียสละชีวิตต่อประเทศชาติรวมถึงค่ะเป็นการจารึกนามนะคะเพื่อรำลึกถึงผู้เสียสละชีวิตให้สถิตถาวรตลอดไปค่ะ และนี่นะคะคือบรรยากาศภายในอนุสรณ์สถานแห่งชาติค่ะที่เป็นสถานที่ที่รวบรวมเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของไทยทั้งในส่วนของการรบรวมถึงนะคะวีรกรรมของวีรชนต่างๆนั่นเองค่ะถ้าท่านใดนะสนใจขออนุญาตเรียนเชิญนะคะมาได้ที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติเลยค่ะในวันนี้นะคะนินยาต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ